สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาที่ Tanoshi Glamping เขาสกนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาที่ Tanoshi Glamping เขาสกนะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวห้องพักนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าห้องพักเราเป็นยังไงนะคะ ตามมาเลยค่ะ ระหว่างทางเดินนะคะ ก็จะเป็นสไตล์แบบเหมือนญี่ปุ่นอะเรามาญี่ปุ่น <laughs> ทำไมถึงญี่ปุ่นไทยไทย
ค่ะทาโนชิ
tanoshi glamping นะคะ อยู่ที่เขาศก
กลิ่นอายญี่ปุ่นในป่าเขา
Yes.
แต่ที่นี่ถ้าฝนไม่ตกหรือว่าอากาศดีๆเนี่ยสวยมากธรรมชาติแบบ ฟินอะ
นะคะ ที่พักของเรา ตาดา เข้ามาเลยเข้ามาเลย โอเคค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าข้างในห้องเนี้ย เขามีอะไรไว้ให้เราบ้างนะคะสำหรับห้องพัก สิ่งแรกที่เข้ามานะคะ ก็จะเป็นมินิบาร์ค่ะ
มีอะไรบ้าง มีเกมไว้ให้เราเล่นกันตอนกลางคืน เวลาเรา จะมาแบบจะมาเป็นคู่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาแบบครอบครัว ถ้ามาแบบเป็นคู่นี่ยิ่งดีเลย
เป็นห้องสวีทสำหรับคู่ฮันนีมูนนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีแบบนี้ ผู้หญิงต้องมี
Yes.
สำหรับผู้หญิงมาก อันนี้ก็จะมี ซาเฟลไว้กันยุงด้วยนะคะ ปลั๊กไฟ
โอเค อันนี้กาน้ำนะคะ แล้วก็ แก้วน้ำค่ะ น้ำน้ำดื่ม ทิชชู่อะไรมีให้เรียบร้อย แล้วก็ตู้เย็นนะคะ ข้างในก็จะมีน้ำดื่มมาให้เราด้วย
พาไปดูข้างในค่ะ ห้องนอนของเรา ที่นอนนุ่มมากนะคะ แล้วก็เตียงเนี่ย ห้องนี้จะเป็นห้องเอ่อบ้านพักแบบส่วนตัวนะคะสำหรับใครที่มาเอ่อครอบครัวใหญ่หรือว่ามาแบบพ้องเพื่อนกลุ่มเพื่อนเดอะแก๊งอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาพักได้
มีแอร์ให้ด้วย แล้วก็ จะมีพวกผ้าขนหนู ผ้าขนหนูสองกินสิ่งอำนวยความ สะดวกหลากหลายนะคะ
อันนี้จะเป็นด้านล่างนะคะ จะมีที่นั่ง
เอ่
Next station ห้องน้ำ
อ ห้องน้
นี่เหมาะมากเลยนะกับแบบมากลุ่มเพื่อน กันหลาย ห้องน้ำนะคะ
ำ open มาก <laughs> อันนี้อาบโชว์เลยนะ
คือแบบว่า ใช่แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะ
อืม
จะมีผ้าม่านปิดไว้ให้ปิดได้
ใช่
คือหรูหรามากเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะก็คือเอ่อ บ้านพักหลังเนี้ยจะเป็นสองชั้น ซึ่งชั้นบนจะเป็นชั้นนอนตาข่ายรับวิว ข้างล่างก็จะเป็นที่ที่นั่งแบบเป็นที่นั่งแบบชิคๆเอาไว้นั่งดูบรรยากาศนะคะ แล้วก็แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นอ่างน้ำมีไว้ที่อาบน้ำอ๋อห้องน้ำก็จะมีเหมือนทั่วไปเลยค่ะ ก็จะเป็นฝักบัว
ค่ะ ตอนนี้ก็พาเดินทั่วแล้วนะคะ ตั้งแต่ชั้นบนลงมาถึงข้างล่าง ชั้นบนก็จะเป็นที่นอน แล้วก็ตะข่ายไว้ชมวิว ส่วนข้างล่างจะมีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเมื่อกี้ก็สวยมากเลย แล้วก็ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งชมวิวเหมือนกัน แต่ว่านั่งเปลนะคะ ไว้ถ่ายรูปสวยๆ
มาแล้วนะคะสำหรับอาหารเช้าของเรานะคะสำหรับอาหารเช้าเมนูนี้นะคะ
อืม
เช้านี้นะคะ มีชื่อว่า French toast นะคะ คือ
French toast
ใช่ French toast ทำไมต้อง French toast เพราะมันมีน้ำผึ้งอะเนาะ
มันเหมือนฮัน honey toast อ๋อ
Honey toast ใช่คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็น French toast นะคะ
รสชาติอร่อยนะคะ แล้วก็กินท่ามกลาง หมอกสวยมากเลย
บรรยากาศด้านหน้าเนาะ
อืม
มีพวก
คล้ายๆขนมปังชุบไข่เลยนะ
ขนมปังชุบไข่
ก็จะมีพวกเอ่อ
เหรอ
ไอ้พูดจริงๆอะไม่เคยกินเนี่ย
อืม
อันนี้มาจากใจค่ะไม่เคยกิน อืมหมด
อืม
แล้วบรรยากาศมันฟินมากได้
อืม
อร่อยต้องกินแบบลักษณะดู
อร่อยจริง
อืม
มูมามอ่ะ
เออ
อ่ะจะอร่อย
ๆมีน้ำสลัดงานะคะ ได้ข่าวมาว่าน้ำน้ำสลัดงาของไทยที่นี่อร่อยนะคะ
อร่อยมาก
สำหรับราคาที่พักนะคะ
อืม
ทางทาโนชินะคะ ห้องสำหรับห้องสวีทนะคะเอ่อราคาจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตอนนี้เหลือโปรโมชั่นเพียง สามพัน สามพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับสองท่านจะมีอาหารเช้าให้นะคะฟรีนะคะ
อืม อาหารเช้า แบบนี้อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามีใครมาเหมือนเหมือนประมาณว่า
ใช่
เข้ามาเพิ่มหรือว่าเออกรุ๊ปเพื่อน
มาเป็นกรุ๊ปเพื่อนแล้วมา
มาเกินกว่านี้อืม
สองคนสามคนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ก็จะเพิ่มท่านละ ห้าร้อย บาทนะคะ
ห้าร้อยบาท
ถือว่าไม่แพงนะคะ
อืม ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงเพราะว่า
ถูกมาก
ไหนเอ่อจะบรรยากาศ
อืม
คือวิวดีมาก ถ้าเกิดว่า
คือสำหรับมานอนนอนพัก พักเอาแรงอะที่จะไป่
ใช
ทำงานต่อชาร์จแบตอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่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 ห้องสวีทห้องนี้เป็นห้องที่กว้างมาก
ใช่กว้างแล้วสองชั้นนะ
ใช่สองชั้นเพราะว่าข้างล่างนี่จะเป็นห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำอะไรให้เรียบร้อยสวยมาก
อืม
สวยมากจริงๆ วิวนี่คือเราเดินเข้ามาจากประตูทางเข้าอะเนาะเดินเข้ามาก็จะเห็นวิวภูเขาข้างนอกนี่คือแบบงามจริงๆ
อืม
อาหารเช้าเขาอร่อยจริงๆนะ confirm
เมื่อเช้าไม่อยากตื่น
นอน กิน มันเหนื่อยอะล้าจากที่ทำงานที่